ป๊อด
ถึงกับปาร์ตเลยหรือไม่ดา
ป๊อดที่โท
แม่ดาถึงกับร้องปาร์ตโถปาร์ตโถนะฮะ
ป๊อดที่โท
ตอนแรก ตอนแรกจะชวนกันมาดูแค่กุหลาบเฉยๆ
ตอนแรกว่าจะมาดูกุหลาบนะคะแต่ว่า
ตอนนี้เห็น เห็ดแทน
เห็ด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  ทำไมไม่เป็นเห็ดละโงก
มันแล้วแต่ มันแล้วแต่เชื้อที่มากับฟางใช่ไหม
อืม
อันนี้มันน่าจะมากับฟางนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เสือจะเดินไป
กินได้ไหมคะเอฟ ซี
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เสือจะพาเอฟ
นี่มันคือเห็ดอะไร
ซี ไปดูใกล้ๆนะฮะ
ตอบหน่อยจ้า
เอ้าทำไมมันเยอะขนาดนี้อ่ะ
เยอะนะสิ
เข้าใจว่ามีแค่สามสี่ดอกตรงนี้
นี่นี่นี่ตอนแรกนะมันเกิดแค่สามดอกแต่พอสามดอกหมดลงไปมันเกิดขึ้นมาเยอะเลยนี่นี่นี่
โอ้โห ป๊อด
นี่นี่ ตอนแรกมีแค่สองดอกเหี่ยวๆนี่นี่นี่สองดอกเหี่ยวๆนี่
โอ้ ดูออกเลยว่ามันมาจากฟางนะเนี่ย
มาจากฟางมาจากขี้วัว
อืมมันผสมผสานการกลายเป็นเชื้อเห็ดออกมานะฮะหรือว่าสเปอร์นั่นเอง
เออ นี่ เขาเรียกว่าเห็ดขี้วัวเนาะเห็ดเห็ดขี้วัวขี้ควาย
อืมคือตรงเนี้ยนะเราเราเอาอะไรนะมูลสัตว์นะฮะมาใส่นะฮะเป็นปุ๋ยนะครับแล้วก็มี
แต่ เออ นี่
ฟางนะฮะ
ไปเก็บเห็ดเผาะมาได้แค่สองดอก
อันนี้ตรงไหน
ที่โคนต้นไม้เก็บไปแกงแล้วเมื่อวานนี้
ป๊อดทำไมมันเยอะขนาดนี้นะฮะทุกคนดูนะครับ
แต่ทำไมเห็ดกอหญ้าของเราทำไมมันไม่เกิด
หนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวนับก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปหาดอก เห็ดกอหญ้าของเรา
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
บอกว่าเห็ดขี้ควายนะเห็ดมีพิษ เห็ดมีพิษ
สิบเอ็ดดอก
เดี๋ยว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 ้
โอ ตรงนี้เยอะมากเลย
กอหญ้าของเออเออเออโอ้ยเนาะกอตัวที่ตัวแดนแท้
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองดอกนะฮะ
โอ้ดอกกุหลาบของเรานะคะ เอ้าหญ้ากระติดอีกแล้วคันบ่หุบดอกนะพี่น้อง
ยี่สิบสองดอกนะฮะตอนนี้เราเจอเห็ดนะฮะแต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรพี่เสือก็ดูไม่เป็นนะครับผม
ดอกงามงาม
เราก็ดูเห็ดไม่เป็นนะฮะรู้แต่ว่า ดอกโตดอกใหญ่สีขาวนั่นเองนะครับผม
ก่อนเห็ดกอหญ้านี้จะเกิดนะคะต้อง มันเกิดเกินไปนะมันเกินไป
เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปดูความสวยงามนะของดอกกุหลาบต่อนะฮะหลังจากที่ นะพวกเรานะฮะช่วยกันตัดแต่งกิ่งนะครับ นะตอนนี้กุหลาบก็แตกยอดมาใหม่นะทุกคนดูนะเต็มเลยนะแต่ละต้นไม่ต่ำกว่าสิบยอดนะฮะ
เดี๋ยวมอบมอบ
รับหน้าฝน
กุหลาบดอกนี้ให้เอฟ ซี ก่อนด้วย
นะครับแตกยอดใหม่รับหน้าฝนแล้วก็แน่นอนนะฮะ
ขอมอบกุหลาบกุหลาบดอกนี้นะคะให้เอฟ
เขาก็เตรียมตัวที่จะออกดอกให้เราได้ชื่นชมความสวยงามนะครับ
ซีก่อนเด้อนะคะเอฟซีสุดที่รักนะคะ กำลังสวยงามเลยนะคะนี่ดอกกุหลาบดอกแดงนะคะ
หลากสีสันนะฮะ บางดอกไม่ได้ใหญ่มากนะแต่สวยมากนี่นี่
แล้วก็จะมอบเจ้าของสวนกุหลาบนี้ให้ เอฟ ซีด้วยนะ
นี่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 
หยอกๆนะคะ เอฟ ซี
นี่เห็นไหม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สีชมพูนะฮะ สวยมากเลยนะครับ ป๊าดนี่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 ทุกคนดู
สวยเนาะ
โอ้ทำไมกลีบเยอะขนาดนี้
สวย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 
กลีบหนามากเลยนะฮะ แล้วก็นี่นะฮะสีแดงนะกำลังจะบานแล้วนะครับผมนี่นะฮะ สีแดงนะฮะกำลังจะบานนะฮะโอ้งามงามนะครับ
งามงามงาม
คือเราตัดแต่งกิ่งไปไม่ถึงเดือนเลยนะประมาณ
อุ้ย อันนี้ไม่ไม่ได้ตัดเหรอลูกอันนี้ไม่ได้ตัดบอกเสือ
น่าจะลืมบางบางต้นอาจจะลืมตัดเพราะตอนนั้นมันมีดอกค้างอยู่เราก็ไม่ได้ตัดหมดอืมเราก็เสียดาย
อืมแล้วมันจะสูงแล้วนี่มันจะสูง
นะครับไม่ได้ตัดหมดเนาะนะฮะโอ้ทุกคนตอนนี้ผีเสื้อนะฮะ สีฟ้าอมเขียวนะฮะผีเสื้อสีน้ำทะเลนะฮะมาบินว่อนอยู่ในสวนกุหลาบด้วยนะฮะ ป๊าด
โอ
เป็นสี
้
เป็นสีผีเสื้อที่สวยมากเลย ป๊าดดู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  อือหือ ป๊าดสวยมากนะฮะกุหลาบตอนนี้นะครับ เรียกว่าบานเริงร่ารับหน้าฝนนะครับ กุหลาบของเรานะฮะบานเริงร่ารับหน้าฝนนะฮะแต่ละสีก็มีความสวยงามนะฮะมีความโดดเด่นนะฮะแล้วก็ ไม่มีใครยอมใครเออถ้าพูดภาษาคนนะฮะ ไม่มีใครยอมใครนะฮะแต่ละต้นนี้ก็พยายามที่จะแตกกิ่งให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็ออกดอกนี่นะฮะอย่างต้นนี้เห็นไหมครับ สังเกตดูดีๆนะฮะต้นนี้อันนี้คือกิ่งเดียวนะฮะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกับสิบดอกกับดอกที่กำลังบานอยู่แล้วนะฮะกิ่งนี้นะฮะเห็นไหม เอฟ ซี นะครับ ทั้งหมดสิบดอกเลยนะฮะกิ่งเดียวนะฮะสิบดอกนะฮะ โอ้นะครับ นะทั้งนี้ทั้งนั้นฮะเราก็ต้องขอบคุณคุณลุงด้วยนะฮะ คุณลุงคือคนที่สอนวิธีการตัดแต่งกิ่งกุหลาบให้เรานะครับคือบางทีเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นนะครับ มาอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ด้วย อาชีพนะฮะอยู่ด้วยกำลังใจนะครับผมแต่ว่ารายละเอียดของการทำงานนะฮะหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยนะเราไม่เคยสัมผัสไม่เคยทำ ไม่เคยแตะต้องมาก่อนเลยนะฮะแต่ว่าพอเรามาอยู่เนี่ยนะคุณลุงก็จะคอยบอกคอยสอนนะฮะแม้แต่การตัดเหล็กนะฮะวิธีการที่จะผ่อนแรงทำยังไงนะฮะการมัดเหล็กมัดลวดทำยังไงนะครับผม นะคุณลุงก็จะบอกทุกวิธีการนะจนเราพูดแซวกันเล่นว่า นะถ้าไม่อยู่กับลุงพลก็ นะไปรับจ้างนะทำงานได้หลายอย่างนะฮะโดยเฉพาะงานก่อสร้าง <laughs> นะงานก่อสร้างเนี่ยทำได้เลยนะฮะ คุณลุงจะมีเทคนิคนะฮะในการ
อยากให้มี
นะสอนนะฮะให้เราเข้าใจง่ายๆนะฮะบางครั้งก็อาจจะมีเสียงดังบ้างตามสไตล์ของคุณลุงถูกไหมฮะ
เสื้อนั่นมา
หลายคนก็คุ้นหูคุ้นตานะกันเป็นอย่างดีนะครับ
ต้นกำเนิดนะคะ
อ่ะนะทุกคนนี่นะฮะความสวยงามเช้านี้นะฮะ
ไปมาแล้ว
ที่ สวนกุหลาบนะฮะวังปู่ปาริจิตนาคราชนั่นเองเนาะนะบูดูต้นนี้สิครับ เอฟ ซี
กินไปหมด
ทำไมยอดสวยจังเลยนะฮะ ยอดงามมากนะเหมือนกับเขาจะนะท้าทายเชิญชวนให้เรามานะฮะรอดูดอกของเขาเนาะนะฮะนี่นะครับ โอ้โหดูต้นนี้สีแดงดิ
แม่ที่เขา
อือหือ
ก็คือผีเสื้อ
จะแดงไปไหนเนี่ย แดงแป๊ดนะแดงสดๆเลยนะฮะ
ม้วนไล่
งามมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับมองไปทางไหนก็เห็นแต่ดอกกุหลาบนะฮะหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายสี นะอยู่ในสวนสวยตรงนี้นะครับผม
มาชมสวนดอกไม้เห็นไหมนะ
โอ้ ไม่น่าเชื่อนี่นะฮะเห็นไหม ต้นนี้ต้นเดียวนะครับโอ้โหแตกยอดออกมาใหม่นี่นะครับป๊าด นะร่วมยี่สิบกิ่งเลยนะฮะต้นนี้ต้นเดียวนะร่วมยี่สิบกิ่งใหม่เลยนะครับ เห็นไหมนี่นะฮะเราได้เทคนิคมาจากคุณลุงหมดเลยนะฮะตัดแต่งยังไงนะให้เขาจะได้ นะแตกกิ่งออกมาเยอะๆนะครับผม
แรกมันจะเป็น นี่แหละค่ะเป็นหนอนเป็นตัวหนอน
โอ้โหมาดูต้นนี้อีกนะครับ
มีนะคะแต่เป็นลูกหนอน
เฉพาะต้นนี้ต้นเดียวนะฮะไม่ต่ำกว่าสามสิบกิ่งนะฮะที่แตกยอดขึ้นมาใหม่
จะเป็นตัวเตี้ยไปแล้ว
โอ้
ก็จะเป็นตัวหนอนกินแล้วก็จะ
ไม่เกินสองอาทิตย์นะฮะเราจะเริ่มเห็นดอกกุหลาบนะฮะบาน นะฮะค่อยๆทยอยบานนะเต็มสวนอย่างแน่นอนนะประมาณสักสองอาทิตย์นะฮะ
นะคะก็ยังมีเยอะนะคะก็ยังมีเห็ดเกิดเยอะนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เขาแตกยอดใหม่นะครับเยอะ มากๆเลยนะนะครับ
แต่ว่าเห็ดขี้ควาย
อืม
ชนิดนี้กินไม่ได้เขาบอกว่าเห็ดขี้ควายขาเตี้ยกินไม่ได้ แต่ขายาวนั้นเขากินนะเสือ
อ๋อสรุปว่าเห็ดที่เราเห็นเมื่อกี้นะฮะกินไม่ได้นะ เอฟ ซี นี่นะฮะ เขาชื่อเห็ดอะไรนะ
เห็ดขี้ควาย
เห็ดขี้ควายนะทุกคนนะฮะสรุปว่าเห็ดขี้ควายนี้นะฮะ
เออเห็ดขี้ควายที่ขาเตี้ยนั้นกินไม่ได้
กินไม่ได้นะครับ
แต่ขายาวๆนั้นกินได้นะ
อืมอันนี้คือเห็ดขาเตี้ย เอฟ ซี นะฮะอย่าลืมนะครับผมอุดหนุนสินค้าบริษัทมันโอมโฮมซับจำกัดนะฮะ ที พี Skin ที พี Coffee ซีบัคทอง Plus Beta Glucan ที พี โกโก้เสื้อโปโลเหรียญองค์ปู่ปริจิตใหม่ล่าสุดครีมกันแดดแล้วก็สบู่ฮันนี่โซปสบู่ฮันนี่โซปสาม เอ้ยพูดผิดนะห้าก้อนสามสามห้านะห้าก้อนสามสามห้านะฮะศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกนะฮะเดี๋ยวพามาดูวิวด้านหลังไม่ใช่ด้านหลังพูดผิดอีกแล้วพูดผิดบ่อยจังด้านหน้านะฮะริมถนนนะทุกคนนะฮะ มองเข้าไปด้านในนี่นะครับ เห็นองค์ปู่สวยงามมากเลยนี่นะครับ ว้าวนี่รถขับไปผ่านไปผ่านมานะฮะก็จะมองเห็นองค์ปู่นะฮะสวยงามแบบนี้นั่นเองนะครับผม ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะฮะอาจจะดูครึมๆมืดๆนิดนึงนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ